รายได้หลักๆที่ทำให้เรามีกินมีใช้ แล้วก็มีเงินส่งกลับบ้านไปเมืองไทยให้คนที่เรารักก็คืออันนี้เลยค่ะ ทำไส้เปาะเปี๊ยะขายเปาะเปี๊ยะค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่ค้าจอยอีกแล้วนะคะ ขายของเหมือนเดิมค่ะทุกคน เพื่อจะได้มีเงินส่งกลับบ้านที่เมืองไทยให้คนที่เรารักนะคะ จอยมาทำงานที่นี่ก็คือแบบมาอยู่ได้ 16 ปีแล้วนะคะ ก็ยังจะต้องส่งเงินกลับบ้านให้พ่อกับแม่ตายายหรือว่าพี่น้องที่เมืองไทยบ้าง วันนี้จะมีแอปดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆที่อยู่ประเทศนอร์เวย์แล้วก็แฟนคลับของจอยได้ใช้กันนะคะ เรทดีแล้วก็ที่สำคัญคือเขามีพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนไทยคอยรับโทรศัพท์ คอยแนะนำเราว่าต้องทำยังไงในแอปเขาจะมีเป็นภาษาไทยนะคะ คือเข้าง่ายมากๆ แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะทุกคนจอยลองทำแล้ว แล้วก็ใช้กับตัวเองมาแล้วด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆที่อยู่ประเทศนอร์เวย์เป็นแฟนคลับของจอยนะคะ ที่อยากจะส่งเงินกลับบ้านแบบสะดวกรวดเร็วและที่สำคัญคือปลอดภัย เวลาเราส่งเขาก็จะมีอีเมลส่งมาให้เราตลอดนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเงินไม่ถึงมือคนที่เรารักที่อยู่เมืองไทยใครที่อยู่ประเทศนอร์เวย์จอยใช้มาแล้วคือดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้เงินเร็ว ส่งฟรีไม่ต้องเสียค่าบริการทุกครั้งเลยนะคะ เปิดใจมาลองใช้ของแอป transfergalaxy ได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะไปขายของขายปอเปี๊ยะต่อ เดี๋ยวจะได้มีเงินส่งกลับไปให้คนที่เรารักที่เมืองไทยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ